นับจากนี้ไปอีก สี่ ปีเนี่ย เอส ซี Asset จะเติบโตอย่างไรนะครับนะครับ ย้อนกลับไปปี สองพันยี่สิบ ก่อนนะครับ ปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเราอยู่ในเฟสของเฟสที่เรียกว่า Survive เอส ซี Asset เราเอาตัวรอดมาได้ สภาพคล่องเราพร้อมนะครับ แล้วก็เราก็ยังรักษามาตรฐานคุณคุณภาพของแบรนด์เราไว้ได้อย่างดี ถัดมาอีก หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นเฟสที่เรียกว่า Align นะครับ เฟสนี้เป็นเฟสที่เมื่อเรารอดไปแล้วเนี่ยเราก็กลับมาเริ่มลงทุน กลับมาลงทุนเรากลับมาเตรียมคน เรากลับมาวางระบบปี สองพันยี่สิบสอง หรือปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เราเข้าสู่เฟสที่เรียกว่า Thrive นะครับหรือว่าเติบโตเร็วกว่าแผนเดิม หนึ่ง ปีนะครับ การจะเติบโตอย่างยั่งยืนบนวิถีโลกใหม่ได้เนี่ยต้องเข้าใจอย่างหนึ่งก่อนครับว่าทุกสิ่งในโลกเนี่ยมันเชื่อมต่อกัน ใน สี่ ปีนี้ เอส ซี เราจะขับเคลื่อน Thriving for Good ผ่าน สาม ยุทธศาสตร์สำคัญ ประกอบไปด้วยการเติบโต การเชื่อมต่อและยั่งยืน ยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง เติบโตบนสมรภูมิเดิมและน่านน้ำใหม่ นับจากนี้อีก สี่ ปีเนี่ย เอส ซี Asset เราจะเติบโตต่อเนื่องทุกปี สร้างรายได้รวมกันแสนล้านบาท ปี สองพันยี่สิบสอง ปีนี้จะเป็นปีแรกในประวัติศาสตร์ของ เอส ซี ที่เราทำรายได้ได้เกิน สองหมื่น ล้าน และตัวเลขจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไปแตะที่ สามหมื่น ล้านในปี สองพันยี่สิบห้า รายได้มาจากอะไรบ้าง มาจากโครงการแนวราบนะครับ มาจากโครงการแนวสูง และมาจากโอกาสใหม่ ในขณะเดียวกันเนี่ยการเงินเราก็จะเข้มแข็ง พร้อมรับทั้งโอกาสที่จะเข้ามา และก็พร้อมรับมือกับวิกฤตที่ยังอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ รายได้แนวราบจะไปแตะที่ สองหมื่น ล้าน ครั้งแรกที่ปี สองพันยี่สิบห้า ส่วนแนวสูงใน สี่ ปีนี้นะครับ เราเตรียมพร้อมจะเปิดโครงการรวม สองหมื่น ล้านใน สี่ ปี Engine สองเนี่ยจะเพิ่มสัดส่วนของกำไรจากโอกาสใหม่ในโลกนี้ โอกาสใหม่คือ work from anywhere และ home is everything นะครับ ตรงนี้คือ Engine หนึ่ง Engine หนึ่ง คืออะไร Engine หนึ่ง ก็คือรายได้จากแนวราบและแนวสูง เราจะมีการปรับปรุง workplace ตึกออฟฟิศของเราทั้งหมด เพื่อให้ตอบโจทย์ของวิธีการทำงานในวิถีโลกใหม่ เราจะเปิด workation hotels นะครับ เราจะขับเคลื่อนรู้ใจ solution เพื่อทำให้คนที่อยู่อาศัยในบ้านในคอนโดเราเนี่ยมีเช้าที่ดีนะครับ และเราก็มีการไปลงทุนที่อเมริกานะครับ ลงทุนในในอพาร์ตเมนต์ อันสุดท้ายเนี่ยผมต้องบอกว่าเป็นธุรกิจใหม่ที่เรากำลังจะ ขยับเพิ่มเข้าไปอีก ผมเชื่อว่าจะมีข่าวดีให้ทุกท่านทราบช่วงกลางปีนี้นะครับ ยุทธศาสตร์ที่สองเราคือเชื่อมต่อทุกสิ่งถึงกันสร้างคุณค่าที่มากกว่า การเชื่อมต่อที่หนึ่ง คือการเชื่อมต่อเทคโนโลยีเข้ากับสินค้าและบริการ เรามีการใช้เทคโนโลยีเนี่ยต่อเข้ากับสินค้าและบริการเราต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมา ในปีนี้บ้านเราจะฉลาดมากขึ้นอีกครับ รู้ใจ โอ เอส เนี่ยจะสามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะครับ เราทำงานกับ non-profit organization ให้ผู้ที่มีความสามารถพิเศษเรื่องของการได้ยินเนี่ยมาช่วยสอน เอ ไอ ของเรา เราจะใช้ blockchain technology เนี่ยเชื่อมเอา solution ที่อยู่นอก ecosystem ที่หลากหลายกลับเข้ามาที่ลูกค้าพนักงานและคู่ค้าของเราในในกลุ่มธุรกิจของเรา จะมีโอกาสใช้ เอส ซี Morning Coin จะใช้ Coin ตัวนี้เนี่ยไปแลกเอา solution ต่างๆ ที่อยู่นอก Ecosystem ของเราได้ กลับมาที่องค์กรของเรา พนักงานกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน จะถูกเชื่อมต่อกันด้วยการสื่อสารตั้งแต่ระดับ Town Hall ไปจนถึง One on One และระบบ Data ข้อมูลต่างๆ ในองค์กรเนี่ยจะถูกเชื่อมต่อถึงกันเพื่อการทำงานที่คล่องตัว เราจะทำความเข้าใจลูกค้าของเราผ่าน Data ที่มี เราจะผลิตสินค้าที่ตอบโจทย์อย่างมี efficient นะครับด้วย Data ที่มีในองค์กร ยุทธศาสตร์ที่ สาม เรื่องของความยั่งยืน ยั่งยืนสร้างคุณค่าสู่ผู้คนและสิ่งแวดล้อม คุณค่าที่หนึ่ง ส่งไปถึงลูกค้าของเรา มาตรฐานคุณภาพเราจะไม่เปลี่ยนแปลง เราจะไม่ลดลง จะได้ส่งต่อคุณค่าในส่วนนี้ให้กับลูกค้าของเราทุกๆคนครับ คุณค่าที่สองนะครับ เป็นคุณค่าที่เราจะส่งต่อคุณภาพชีวิตให้กับพนักงานและคู่ค้าของเรา องค์กรของ เอส ซี Asset จะเป็นองค์กรอสังหาที่น่าทำงานด้วยอันดับหนึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า และคุณค่าที่สามนะครับ เราจะส่งต่อเกินกว่าผู้คนออกไปที่โลกนี้ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เรามี mission ในองค์กรที่ชื่อว่า Zero Mission เรามีเป้าหมายแรกคือการลดก๊าซเรือนกระจกลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบห้า ปี สองพันยี่สิบสอง เอส ซี Asset เรามีเป้าหมายอะไรบ้างนะครับ ปีนี้เป็นปีที่เราเปิดโครงการสูงที่สุดในประวัติศาสตร์ของ เอส ซี คือ ยี่สิบเจ็ด โครงการมูลค่า สี่หมื่น ล้าน รวมเราจะมีโครงการเพื่อขายทั้งหมดในกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดเนี่ย เจ็ดสิบแปด โครงการ หกหมื่นเก้าพัน ล้าน และปีนี้เราจะยังลงทุนอย่างดุดันมากกว่าปีที่แล้วนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้าน จะถูกนำไปลงทุนเพื่อซื้อที่ดินทั้งแนวราบแนวสูง รวมไปถึงอสังหาในประเทศอเมริกาด้วย รายได้นะครับ สองในสามจะมาจากแนวราบ อีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะมาจาก condominium ของเรา และอีกประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ จะมาจาก Engine สอง ยอดขาย สองในสาม เช่นกันจะมาจากแนวราบ อีก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะมาจากแนวสูงด้วยกัน ปีนี้เรามี สอง แบรนด์ใหม่ แบรนด์แรกเนี่ยจะเป็นแบรนด์บ้านเดี่ยว แบรนด์ใหม่ราคามากกว่า ห้าสิบ ล้าน นะครับ ทีมกำลังคิดใกล้จะตัดสินใจสุดท้ายแล้ว แล้วเดี๋ยวเตรียมจะ launch ในปีนี้นะครับ ส่วน condominium เนี่ย ปีนี้เราจะ launch แบรนด์ใหม่ อย่างที่ผมได้กล่าวไปเนี่ยเป็นแบรนด์ที่เราคิดขึ้นมาจากทัศนคติใหม่ของคน Gen Y มีทั้งเรื่องของวิธีการคิด Space มีวิธีเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆที่ตอบโจทย์นะครับ นี่คือแบรนด์ใหม่ สอง แบรนด์เป็นอย่างน้อยในปีนี้ นี่คือคอนโดใหม่ เดี๋ยวเราจะ launch ชื่อ New Brand เร็วๆนี้นะครับ location อยู่ที่วงเวียนใหญ่ บี ที เอส Station หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร แล้วก็คอนเซปต์เรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของ Space ที่ตอบโจทย์ของวิถีโลกใหม่เนี่ยมาพร้อมครบทั้งหมดเลยนะครับ อีกหนึ่งโครงการคือ Scope นะครับ Scope จะเปิดตัวโปรเจกต์ที่ สาม ของบริษัท Scope ทำเลเนี่ยอยู่บนถนนสุขุมวิท ติด บี ที เอส ทองหล่อนะครับ ยี่สิบ ยูนิต เริ่มต้น หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านต่อยูนิต จะเห็นว่าการขับเคลื่อนคอนโดของเราเนี่ยเราจะวิ่ง สอง แกนเลยคือเป็น Super Luxury และกลุ่ม Gen Y เราจะวิ่งทั้งสองแกน เพราะเรามองว่ามีโอกาสทั้งสองโอกาสครับ